มีพร้อมมันก็มี
เขา ตอนนี้ อยู่กับมือที่สาม แล้วเขา มีโอกาส ที่จะกลับมาหาคุณอีกหรือไม่อ่ะวันนี้เป็น topic หัวข้อเด็ดโดนใจนะคะสำหรับลูกดวงนะคะที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะที่แฟนของคุณเนี่ยนะคะเลือกที่จะไปอยู่กับมือที่สามแล้วในคลิปนี้นะคะสำหรับปัญหารักสามเศร้านะแล้วอยากจะรู้ว่าอ่ะ ในเมื่อเขาไปอยู่มือที่สามแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาหาคุณหรือไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นครอบครัวได้อีกเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วก็เขานะคะจะเลิกตัดจบกับมือที่สามหรือไม่นะคะเรามาดูกันเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะการทำนายนะคะเป็นการอ่านไพ่แบบ general แล้วก็เป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมนะคะลูกๆไม่อาจตรงกับทุกคนได้นะถ้าเกิดพลังงานออกมาดีใช่ตรงนะคะกดรับคำทำนายกดแชร์กันเลยแต่ถ้าพลังงานออกมาไม่ดีไม่ใช่ไม่ตรงอย่าคิดมากนะคะถือว่าอันนี้ไม่ใช่ดวงของเรานะคะแนะนำดูดวงส่วนตัวจะแม่นยำและชัดเจนนะคะกดลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์อาจารย์เลยนะใครอยากดูดวงส่วนตัวเอาแบบแม่นๆนะคะโชะโชะนะ เขายังรักครอบครัวอยู่นะแต่เขาก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัวเห็นความสุขของตัวเองไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงทางเลือกเหมือนเขาเนี่ยการที่เขาไปมีคนอื่นที่นอกเหนือจากคุณเนี่ยมันเป็นทางเลือกความสุขของเขานะคะเออเห็นไหมคะมันคือความสุขของเขาอะเนี่ยไพ่นะคะแต่เขาก็รักคุณนะมันเป็นไพ่ที่แบบ เขาเลือกที่จะไปอยู่กับมือที่สามก็จริงแต่ใจเขาอะยังคิดถึงคุณอยู่เลย เออเพียงแต่ว่าการคิดถึงคุณเนี่ยมันเป็นหน้าไพ่ที่บ่งบอกว่า เออเขาเนี่ยคิดถึงตัวเองก่อนคิดถึงตัวเองมากกว่าเห็นแก่ความสุขส่วนตนมากกว่าตัวลูกๆนั่นเองนะเออ แล้วมีโอกาสที่จะกลับมาไหมล่ะ แต่จริงๆเขารักลูกๆนะเห็นไหมไพ่ความรักความอบอุ่นไพ่ครอบครัวมีแนวโน้มนะ นี่ไงไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะเขารักลูกๆนะแต่บางครั้งเขาก็มองว่าลูกๆอ่ะอาจจะไป คือเหมือนเจ้ากี้เจ้าการหรืออะไรเขาประมาณนี้นะคะเออหรือว่าจุกจิกวุ่นวายเขายังมี passion กับลูกๆนะ มีแนวโน้มที่จะกลับมาแล้วก็จะมาให้ความยุติธรรมแก่ลูกๆนะคะซึ่งดูแล้วตามหน้าไพ่เนี่ยเป็นการลักษณะที่แบบเขาเองก็ยังไม่ได้ทิ้งลูกๆซะทีเดียวยังวนเวียนกลับมาหาลูกๆยังคงติดต่อกันอยู่นะคะและมีแนวโน้มกลับมาอยู่ได้